อ่ะ Moonwalker วิดีโอเกมเมื่อปี แปดสิบ ยุคแปดสิบปลายๆ
เป็นของอาร์เคดนะ
อืม
มัน
เอามาจากในหนังเลยนี่หว่าเนี่ย Michael Jackson Moonwalker ค่ายเซกาภูมิใจนำเสนอปี เก้าสิบ ไมเคิลแจ็คสันสันสัน
กดเลขแปดกดเลขแปดนะ แป้งเลขแปดเลขเก้าอะ
อะไร insert เหรียญนะจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรวะอันไหนว่า insert เหรียญ
ลูกศรอะกดทุกเลขอะ
กดไม่เข้าอ่ะ
เออ <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า
เอ้ากูวิ่งลงมาเต้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกดอะไรไม่รู้
กดเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
เออหนึ่งช็อต
กดเลขหนึ่งค้างได้ ชาร์จ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้กูกดโดนอะไรวะ
กดเมื่อกี้อันติมันน่าจะได้เก้ามั้ง
เก้าเลยเหรอ
มันจะเป็นไอคอนรูปเท้าเห็นไหมรูปเท้าของกูตรงเนี้ย มันจะคือเท้าไม่ตายมั้ง
อ๋อกดเก้านะ เดี๋ยวนะ
ลิงลิงลิงเอาลิงไป
โอ้เล่นยากชิบหายเลยฮะ
เอาลิงไป
เอ้ยแบงค์ล่างเป็น machine gun <laughs>
กดค้างได้นะมึงค้างได้
โอ้ดูแลดูลำบาก โอ้ยโอ้ไมเคิลสุดแล้ว
กูแสบ
ไมเคิล
เฮ้ยเหี้ยอู้ มันเล่นได้สามคนนะเนี่ย
เรียกท่านประธานมาเล่นมา ว้าว
มันว้าวหรือว่าเต้า
ว้าว
อุ้ยเหี้ย
เออโอ้ยชัดตั้งนานยิงไม่โดน
ปล่อยปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้ อุ้ยเหี้ย
เออภาคนี้ยังเป็นมิตรอยู่นะไอ้ภาคที่มึงเล่นนะเล่นยากนะ ไอ้ภาคที่มึงเล่นคนเดียวอ่ะ
อุ้ยเหี้ยไม่
เล่นยากจัดเลย
หมด
ไม่เป็นไรกูมีสี่สิบแปดชีวิต สี่สิบเจ็ดชีวิต หยอดไปแล้วสี่สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท เก้าเหรอเก้าคืออะไรวะ
โอ้ยได้ตีมา
เออ มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้าอัดแล้วลง ทำนองมันได้อยู่นะทำนองมันใช่เลยทำนองมันเพลงมันเลยอ่ะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ที่หายเลยลิขสิทธิ์ไมเคิลแม่งยิ่งแรงๆอยู่
ดองกี้ของ
อื้ออื้อ
เออ
เออเต้นด้วย ยีท่าบีดิดด้วย
เฮ้ยขอขอเป็นพยาบาลเออจริงด้วย
อ่า ถ้าเลือดน้อยนะ เล่นได้จอยไม่ได้เหรอวะเนี่ย ลำบากจังวะอ่ะอารมณ์แบบเล่นเกม
ให้ได้ให้ได้เด็
เล่นเล่นคอมเครื่องเดียวเล่นได้แม่งห้าคนนะ
ไอ้เหี้ย
กดเก้าใช่ไหม
กดเก้า
ไม่ใช่ว่ะ
ลองลองลองกดไล่ปุ่มอีกที
สองว่ะ
เก้า
เก้า กดสองว่ะ ชาร์จรอเลยครับ
โอ้ยเหี้ยมันหลบกันเลย
ปาบ
อ่าเอา
อ้าวปาบ
เอาเต้นด้วยนั่นแหละเอาหยุดเต้นด้วย
จะเต้นเพลง เอ็น ดี ยู โอเคตลอดเลยไม่ได้นะเว้ยเฮีย
นี่หุ่นยนต์อ่ะ
ไอ้ชาร์จ
บุญวอล์กบุญวอล์ก
ชาร์จตั้งนานน่าจะยิงไกลนะ แม่งยิงเท่ากันเลย
โอ้ยเหี้ย
อู้
โอ้โอ้
ทดเลยอู้
โอ้
ไมเคิลอยู่ไม่ได้ เออกระสุน
เต้า เต้าเต้าเต้า ผมกูกด spacebar แล้วมันเพิ่มเนี่ยเพิ่มเหรียญแต่เนี่ย ของมึงเปิดของมึงว่ามึงกดอะไร
กดแปดนะ รวยเนี่ยเรารวยเราหยอดเยอะมากเลยเรารวย ว้าว
ไอ้เหี้ยคุณรวยแล้วเนี่ย ไม่ไม่ไม่คิดไปเล่นเกมอื่นเลยเหรอ
รวยรวย รวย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 
เฮ้ยลิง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 
งานการไม่ทำนี่หยอดเหรียญแม่ง ข้าวเคอไม่ต้องกินโอ้จะตายแล้ว
ไอ้สัสไอ้เหี้ยโอ้ยโหดอยู่นะ
โอ้แตก โอ้ เฮ้ยถ้าหุ่นเต้นยังไงโอ้เฮียกลับร่างเดิม
ตายป่ะเมื่อกี้
ไม่ตายไม่ตาย นี่ไง เมื่อกี้ตายนอนหงายเลย
อันนี้ไงไม่มันก็เป็นหุ่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เวลามันเต้นแม่งกลับไปร่างเดิมว่ะ
ไปแล้ว
เฮ้ยถ้าร่างขั้นสองอะเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่มีเหรอ
แย่งกูอ่ะ
มันวิ่งมาหากูเองอะ
อยากเล่นกัน อืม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  อืมรู้ไหมเนี่ย รู้ไหมไมเคิลน่ะเป็นลูกทอนั่นแหละเออ
เกมแม่งโคตรทะเยอทะยานเลยจะทำ
เฮ้ย โอ้
เอ้ยเฉิดยิงโอ้ เต้นสิไอ้เหี้ยมึงไม่เต้นล่ะ
เอาเต้นนะ
เอ อ
มันโดนด้วยเหรอ
นั่นสิ ไปโดนเนี่ยมันเต้นอยู่ข้างหลังไงเหี้ยเรามองไม่เห็นนั่นไงเห็นป่ะระเบิดเลย เออกับร่างเดิม
เออมันจะร้องว่าเต้า
ว้าว ทะเยอทะยานจริงนะฮะหนังเรื่องเดียวไม่ทำไปกี่เกมวะนะ นี่แน่ สีผิวยังผิวดำอยู่เลยมั้งนั่นน่ะตอนนั้นน่ะไมเคิลน่ะ หรือขาวแล้ววะ โอ้ อู้ ไม่เป็นไรพวกเรารวยเรามีเงินเยอะ
รวยรวย
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันมันจำกัด continue วะเนี่ย
นะ
ไม่ใช่ว่ามันจำกัด continue นะตายได้ไม่เกินกี่ครั้งต่อให้ยอนเหรียญเยอะก็ตามอ่ะ
เตาเตาเตา ไอ้เหี้ย
เอ้ยเชี่ยอะไรอะโลกในอนาคต
เออเออหมุนหมุนหมุน
นี่เนี่ย เวลากูพูดทีเสียงเกมแม่งดับทีเฮีย
หนุกอยู่นะเกมเนี่ย
ได้ได้ได้เล่นเรื่อยๆแต่เล่นบ่อยๆไม่ดีเสียสุขภาพจิตที่หายเลย
ดึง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 อู้
ไมเคิลปี๊ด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 มันบังคับยากอ่ะเฮียดูมันยิงอ่ะมันบุมบุมสีอ่ะเสือดื้อเต็ม
ตายแล้ว
อีกตัวตา นอนเหมือนโดนเหมือนนอนจุกไข่ เวลาแม่งล้มแม่งเหมือนโดนเตะไข่ นอนจุกเลย วู้ฮู้ฮู้เก็บ หยดเหรียญแล้ว อือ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 ช็อตช็อตมันพลังอะไรวะเนี่ยยิงช็อตช็อตช็อต
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่คนธรรมดาแล้วแหละ
ไมเคิลเป็นตัวพิเศษดิ เป็นมนุษย์ต่างดาวเออแม่งมีข่าวลืออยู่นะบอกไมเคิลคือมนุษย์ต่างดาวไม่รู้สำนักพิมพ์ไหนแม่งบอก ฝรั่งเลยแหละอย่างทฤษฎีบอกไมเคิลแจ็คสันคือมนุษย์ต่างดาวรู้อารยธรรมะล้ำยุคมากกว่าเรา มึงก็อวยเกิน
กูได้อะไรวะ
คุณหายน่าเกลียดชิบหายเลยมันยิงมันมันยิงหำใส่เลย
ได้ชีวิตแน่เลย โอ้
ว้าว
เออเอ้ย น่าเกลียดที่ว่าเนี่ย
เตย
ถ้ามึงไม่พูดกู
มันเหมือนเอาเอาหำมายิงอะเอาไมเคิลโดนแทงตายชิบหาย
โอ้ยโดนแทง ไอ้เหี้ยโดนแทงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้แม่งฟันโชเทโชเทเลย
เดี๋ยวลูก
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกไปก็จะสั่งลูกกลายเป็นแบ็คแมนหรอกเหี้ยโดนแทงเงี้ย อืม
เอ้ามันมึงยิงไกลจังวะ
เราชาร์จในนานๆนะ คนละพลังกันกูหรือเปล่ามึงอะมันเหมือนคนละพลังกันเลย
เอ้ยโอ้ยเออ
ก็พลังเท่ากันนะ
ผมกูมันสายฟ้ามึงมันอะไรยิงเป็นเลเซอร์จ้ะ
กูยิงเป็นเมฆ
เออ เออ ตบตบอ๋อมันตบใกล้ๆได้เนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วตบได้ ว้าว Who's that
ไอ้เหี้ยมีหมาหมาเหล็กอื้อ
อุ้ย โอ้ยหมาแม่งตบแรง
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
มันอะไรมึงมีเก้าสิบเก้าชีวิตไหนเหี้ยกลัวอะไรวะ
เอออย่า
เกมนี้ครับ
อุ้ย
pay to win ครับเกมนี้ pay to win สมัยแปดสิบครับ อยากชนะก็ต้องหยอดเหรียญเยอะๆสิ ไมเคิลชอบไมเคิลชอบ
เออ
มันไม่มีท่าแบบว่าเต้นแบบหมุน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 งั้นเลยเหรอ กดอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอวะ
ไม่อะ
ไม่มีอย่างอื่นเลย มีแต่หยอดเหรียญ มีแต่หยอดเหรียญเงินตรา โอ้ย อู้อ้าว
ดีไม่ให้กูล้มก่อนนะ
เต้นเพลงอื่นบ้างดิโอ้โหเล่น เต้นในยูเคเนี่ย ไม่มีเพลงอื่นเหรอ
เอานี่ไป เลือดมึงเยอะ
แปลงร่าง เคยดูนะไมเคิลนะแต่ว่ากูดูไม่รู้เรื่องอะ เคยฉายอยู่ในช่วงที่ไมเคิล ไมเคิลเสีย มาฉายในทูดูมันน่าเบื่อนะคือมันหนังมันก็จริงไงแต่มันดู ยังไงดีวะ ถ้ามันเมื่อก่อนอาจจะสนุกก็ได้นะแต่มาดูสมัยนี้แม่งน่าเบื่อ <laughs> มันเต้นกันแล้วอะไรอะไรเงี้ยแล้วช่วงไคลแม็กซ์ครั้งสุดท้ายแม่งแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ไล่ถล่ม ไอ้ตัวร้ายอ่ะ แบบทะเยอทะยานมากอะหนังอะ เมทะเยอทะยานเหมือนเกมเฮียเนี่ย <laughs> โอ้พังยากมาก
อ่า
เงี้ย แปลงแรง
เดี๋ยวก็เต้น
อ้าวไม่เจอ
เออโรลีมาหา
เออ ป่าป่านี่เป็นคุณแม่ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ด่านยาวอยู่นะ
ข้าว
ถ้ากระตุกเป้าไม่มีเหรอ
ซอมบี้ว่ะ
โอ้เกือบตาย โอ้เลื่อนแม่งไม่รีด้วยนะเวลาผ่านด่านนึงอะ สมแล้วที่เป็น pay to win เกมนี้
ทำไมมันหมุนวะ มีตอนหมุนได้ไหม
อ๋อมันให้กะจังหวะตอนปาป่ะถ้ามันหมุนหมุนอย่างนั้นนะคือมันมันจะแรงป่ะ
โอ้มันจะปลิวมันปลิวไปไกล
เออใช่ใช่เออเนี่ยเนี่ย กะจังหวะดีๆเนี่ยเออจริงด้วย ให้กะจังหวะ เนี่ยปาไกลเลย โอ้โหอย่างนี้นี่เอง อ๋อมันจะแบบไม่ได้ชาร์จว่ายิ่งชาร์จนานยิ่งยิ่งแรงไม่ใช่ ให้ให้กะจังหวะเอา เออ <laughs> ระเบิด
โอ้ เนี่ยเต้าเลยเต้า
ถ้าบีอีกแล้วแต่เสือกเพลงเอ็นยูเค
กูได้อะไรอ่ะกูได้ชีวิตแน่เลยนะ
ครับ เออได้ชีวิตแน่นอนเลย กลัวอะไรล่ะเรามีอำนาจเงินตา <laughs> เออเนี่ยใกล้ๆดีกว่าตีตบใกล้ๆดีกว่าเชื่อกูเนี่ยแม่งตบแรงกว่าเยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ ไอ้เครื่องดูดฝุ่นพวกนี้เนี่ย
เออตีใกล้ๆหมุนใกล้ๆดีกว่า ก็ว่าอยู่ทำไมมึงละมึงยิงมัน มันไกลจังวะอ๋อมันช้าช้ากะจังหวะนี่เอง เนี่ยถ้ามันโค้งๆเนี่ยมันยิงไกลมากอะ ปืนเนี่ย นี่เนี่ย
เหี้ยล้อเป็นแม่ ล้อเป็นแม่มดเลยเยอะ
เกมก็ทำดีนะ เข้าเลยไอ้เหี้ยอยู่ในรถก็เต้นวะ เรียกท่านประธานมาเล่นมา <laughs> มันก็อยู่ใน
จะเล่นยังไงอะ
มันได้สองคนเหรอ
ได้สามคนแต่ไม่รู้จอยสามมันมันไม่บอกอ่ะ
และอีกปุ่ม เอาเหรอ นี่ไง ดับเบิลยู เอส ดี เปล่า
โอ้ยเยแดนติก
ของมึงปุ่มอะไรอ่ะ
ของกูกด W A S D
เออจริงด้วย
โอ้โอ้โอ้ย เต้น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 
เจอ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  ก็เลยเต้นว่ามันเต้นเองป่ะ
ปวดหัว
ซอมบี้ไหม เพลงซอมบี้มันมันชื่อเพลงอะไรวะลืมละ
เดี๋ยวกูลองเต้นดูดิเต้นได้ไหม
เนี่ยมันอยู่เฉยๆก็เต้นเออเออไมเคิลแม่งเต้นอย่างกับนักพวกระบำเปลื้องผ้าเลย เออ กระตุกเป้าเท่านั้นครับไมเคิล
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกลายเป็นซอมบี้แน่เลยโดกวกเนี่ย
ไม่โดนหรอกไมเคิลไม่ใช่คน
กูบอกแล้วกดโอจะอ้วกเยอะ
setting เกมนี้
อ้วกใหญ่
<laughs> ไม่ใช่ไม้แต่สลักไอ้ แหละ ดีไงเป็นไหมล่ะ เกิดใหม่เลย อ้าว น่าจะปล่อยให้มึงตายวะ
โยกโยก
แล้วค่อยเต้นให้มึงนอนนอนโก่งตูด ว้ายไมเคิลนี่คือแฟนคลับไมเคิลที่คลั่งไคล้ไมเคิล
ปุ่มน่าจะมีแค่นี้แหละเพราะเพราะว่า arcade มันปุ่มไม่ได้เยอะอย่างนี้เนาะ
อืมมีสี่ปุ่มห้าปุ่มเอง เอ้า
โอ้
โอ้ โอ้จะตายไม่โดนแรงจังวะ ไอ้เหี้ยโดนโคตรแรงอะ
โอ้ยน่าจะไปปลุกไอ้นั่นก่อน
ว้าว อือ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 เออ
เอาเอา
โอ้ โอ้เอาบ้าง ผมได้ฉายแสงเลยกูเต้นไม่เหมือนมึงแล้วป่ะเนี่ยโอ้เหมือนกันเลยว่ะ
เหมือนกัน
แมงมุม
จะสุ่มได้หรือมั้ง
อีเน่อีเน่
อะไรเนี่ย
อือ
หนุกอยู่นะทำไมเกมนี้ไม่
เฮ้ยแม่งโดดเนี่ย
ไม่เคยเห็นวะ
เต้นเลยเต้นเลยเออ เด็กให้พลัง
เนี่ยดาว ดาวตก
อืม อ้าวลิงของกูเนี่ยสีเสื้อสีแดงเนี่ย
เอ้ยปังคุง
ฝังคุง เออเล่นหุ่นแม่งยิงไกลกว่าเยอะเลย
อืมไอ้เหี้ย
มันชาร์จได้ระดับเดียวเหรอ เออได้ได้
ระดับเดียว
ระดับเดียวด้วย ปี๊บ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 
เฮ้ยเหี้ยอะไรข้างหลังไอ้ผี
โอ้ยเกม <laughs> จินตนาการแม่งโคตรล้ำเลย ไม่น่าเชื่อในเกมยุคแปดสิบนะเนี่ย
ชาร์จชาร์จนิดเดียวก็ได้นี่หว่าชาร์จนิดเดียวก็จะเหลือออกอะ
เออจานเดียวแต่มันเสียเวลายิงกันเลย โอ้ยจะพังเลย <laughs> ไมเคิลนอนแล้วต้องเต้นแล้วอย่างเงี้ยให้ผีเต้นด้วย
อะไรข้างบนเนี่ยมันเต้นด้วยเลยนะ
<laughs> ข้างบนก็สะใจชอบ การเต้นคือการล้างสมอง
แตกอะ อู้
บูม
ยังไม่ตายอีกอะ
ที ตายไปรอบแล้ว
หลายด่านนะเนี่ย
โอ้เล่นเอามันมึงก็ดูมึงหยอดเหรียญเข้าไปดีเนี่ย <laughs> หยอดไปเก้าสิบเก้าเหรียญเนี่ย
เนี่ยพีพีระมิดแต่เนี่ย
ตกไปตายไปเนี่ย
มันมันเหมือนด่านแรกกันนี่หว่า
อย่าบอกนะมันวนอ่ะ ไม่ใช่มั้ง โอ้ยเยี่ยไมเคิลโดนเผา
มันด่านแรกเลยเนี่ย ด่านแรกแต่ย้อนกลับ
เออนะ
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไอ้เสื้อสีฟ้ามันท่ามันชักว่าว
อือหมุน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  อยู่ใกล้ๆแล้วหมุนอือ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 โอ้ยเหี้ยแม่งแท็กกันใส่ เออ อุ้ยเล่นยากอยู่นะทำไปเล่นไปถ้าแม่งแบบเราเราเล่นหยอดเหรียญเนี่ย
อืม
ยากอยู่นะ
กูเสียไปแล้วประมาณสัก สักเจ็ดสิบแล้วอ่ะเดี๋ยวน่าจะร้อยแล้วแหละ
เป็นร้อยแล้วแหละ
โอ้ยจน
เอา เอาหำกระทุ้ง หุ่นแม่งเอาหำกระทุ้งไมเคิลไมเคิลนอนจุกเลย
โจกนี่ เออนี่ไม่เหมือนเดิมไม่สบาย
อันเบลิ่มเลย
โอ้ย
อื้อ ไมเคิลร้องเลย
อุ้ย
แล้วจออย่างเล็กเลยอะ ว้าว มันจะหยอดอะไรนะแย่
เราได้หิว กูได้สี่สองเลย
ไมเคิล อือเฮ้ยอติสองทีนี่คือแบบแม่ง ท่าใหม่ปะวะ ลองลองเก็บครบครบสามไหม
โอ้ยเหี้ย
จะยืนจะอยู่รอดปะ
กูก็อยู่ไม่รอด
เนี่ย อยู่ไม่รอดแล้วเนี่ย อ๋อไม่เกี่ยวนะใช้แค่ทีละทีละอัน เดี๋ยวเอาหำกระแทกมึงรัวๆเลย อ้ว
โอ้ยอีกด้วยเหี้ยแม่งหันมาแล้ว ดูดูมันแทกเดี๋ยวแทกตูดไปอยู่เนี่ย
กระแทก แล้วแรงด้วยนะ สองทีครึ่งหลอดอ่ะ
สไปเดอร์แมน
ว่าอีกตัวจะเป็นสีอะไรวะถ้าจะเป็นจอยสามเนี่ย สีน้ำเงินว่ะ
นั่นสีน้ำเงินนะ โอ้ โอ้ฝากลูกเมียกูด้วย
เออ แก๊งสไปเดอร์ครับ เออเออหมุนหมุน โอ้ยเหี้ยกูละเกียดจริง อุ้ยพวกนี้แม่งจิ้มแรง
ไอ้เหี้ยคนบ้าคนบ้าคนบ้า กูจะไม่ตายเว้ย
แน่ใจ
แน่ใจ
แน่ใจว่าตาย
อู้
อู้
เนี่ยออกมาเนี่ยตีเฮ้ยน้อยแมวละ
เออเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ย
Who's that? <laughs> ว้าว
บูแส ชาร์จเองชาร์จอยู่ที่นี่ยังหมุนวอล์กได้
ต้อง moonwalk ไว้ก่อน ถ้ายอดฮิตเขาแหละเห็นเขาบอกว่าการที่จะ
เต้นเลย
moonwalk นั้นต้องมีรองเท้าพิเศษ อ้าวให้ลิงคู่อะ แปวแปว เอาไอ้หุ่นดุนนี่ว่ะ
โอ้ยโย่
อืม
ไอ้เหี้ยเราเราวิ่งนี่
ปี๊บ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  ปี๊บปี๊บปี๊บโอ้
โอ้ ย
โอ้ อือหือมันกระทันทัน
แล้วแล้วแล้วชอบกูด้วยนะไอ้
มันชอบมึงมันชอบหำกระแทก <laughs> ชิบหายแล้วกูโดนเล่นละ เออโอ้โหปิวเลย
ไอ้เหี้ยตายกูตายกูตาย
เอออยู่ยากมากอ่ะ
ไปละไปละไปละเอาไม่ใช่แล้ว
ผมมาฉีดไมเคิลเอาไป อ๋อนี่นี่ นี่ stage สามเองแน่โอ้โหไอ้ยี่ก็นึกว่าฉาก โอ้ย โอ้ยหุ่นต้องเต้นแล้วอย่างเงี้ย
เอาบ้างเอาบ้าง
ว้าว ไม่ได้ตายไปตัวเลยต้องใช้ โอ้ยังถือเออ
อุ้ยโอ้โห ต้องจุดอ่อนมันไปที่มันแดงๆออกมา
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวต้อง มัน เออเนี่ยมันต้องยกออกว่าโอ้โหกดฟรีอะไรเงี้ย
เนี่ย โอ้ดูดู
โอ้โห อืออืออือปีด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  โอ้ยโค มึงจะตายเพราะกูไม่ได้เลย ว้าว ต้องโดนแล้วอะไรเงี้ยให้เครื่องในมันเต้นอืม จะฟังพอดีเลย
เออแต่นะ หนีเลยนะ ให้มันให้มันตายให้มันตายแล้วนี่หว่า
เฮ้ย แหม ในหนังก็มีอย่างเงี้ย ล้ำชิบหาย
นี่เป็นคน นี่เป็นคนเหล็กใช่ไหม
ไมเคิลไม่ใช่คน อ้าวจบแล้วเหรอ
น่าจะอย่างนั้น
อ่ะจบแล้วจริงด้วย จีเดเปอร์ดี้เออตายไปแล้ว จบแล้วจริงว่ะ เอามาราหิมะมอนหิมะพาน
มั่วๆก็ว่า
กูว่าลิขสิทธิ์แรงแน่นอนเลยว่า จะลง YouTube ได้ไหมเนี่ย
แต่มันเป็นเพลงแปดบิตนะ
อืมน่าจะได้แล้วมั้งแต่ทำนองมันเป๊ะไง ทำนองมาจากในเพลงเลยอ่ะ มันก็รู้พวกฝรั่งเพลงยุคเจ็ดศูนย์แปดศูนย์มันลิขสิทธิ์แรงขนาดไหน กูละกลัวจริง
ของเซกาด้วย
เซกาเป็นคนเสนอทำให้ เออไมเคิลได้เกิดไหม <laughs> อ้าวเรียกชื่อเหรอ อะไรเนี่ยชื่อดิ โอ้ยสามตัวเองพิมพ์ไม่ทันละ <laughs> ชิบหายแล้ว N R O อยู่แล้ว
เมื่ออะไรเนี่ยมีเมื่ออะไรเนี่ย
M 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 M
Game over
แม่งกลายเป็นนาไปเลย ชื่อหนู